The Miracle Journey บนถนนสายดนตรีของสปาย ภาสกร กับอัลบั้มเต็มครั้งแรกในชีวิตสักที สปาย ภาสกรเจ้าของฉายาไมเคิลบูเบ้เมืองไทยเปิดตัวอัลบั้มแรกในชีวิต สักที The Miracle Journey บทพิสูจน์ความสำเร็จตลอดระยะเวลากว่า ยี่สิบ ปี บนเส้นทางดนตรีอาชีพ ผู้มีสไตล์การร้องอันเป็นเอกลักษณ์ผสมผสานความเป็นไทยและสากลได้อย่างลงตัว สั่งสมประสบการณ์จากบรมครูเพลงชั้นศิลปินแห่งชาติ ก้าวข้ามเวลาสู่คนยุคใหม่ ถ่ายทอดสู่ ดี เอ็น เอ ของผู้ชายคนนี้ กับอัลบั้มแรกในชีวิตดึงห้าโปรดิวเซอร์ตัวท็อปเมืองไทย เรียบเรียงผลงาน สิบ บทเพลงอมตะประทับใจ ในรูปแบบร่วมสมัยเตรียมเปิดให้จับจองในรูปแบบ box set Limited Edition แล้ววันนี้ โดยงานแถลงข่าวจัดขึ้นที่ร้านฟลาเมงโก้แบงคอกชั้น เก้า เอ็มควอเทียร์ ท่ามกลางแขกเหรื่อที่มาร่วมงานต่างร่วมแสดงความยินดีอย่างคับคั่งค่ะ
บ้างคะวันนี้ เปิดอัลบั้มสักทีบนเส้นทางสายดนตรีเป็นยังไงบ้างคะวันนี้
ครับ วันนี้ดีใจมากๆครับที่ได้มีอัลบั้มของตัวเองสักทีนะครับผมก็ได้ ทำงานอยู่ในแวดวงดนตรีมานานนะครับก็อย่างที่ได้ได้หลายๆท่านอาจจะเคยเห็นผ่านหน้าผ่านตามาบ้างทั้งเวทีประกวดทั้งคอนเสิร์ตต่างๆนะครับเราก็คิดว่าเรามีเรื่องที่อยากจะเล่าเรามีเพลงที่อยากจะร้องนะครับก็เลยก็เลยคิดว่าการเดินทางนี้มันมันน่าจะเล่าน่าน่าจะมีคนที่อยากฟังเรื่องราวของสปายแล้วก็ได้ฟัง
ค่ะ
Miracle Journey การเดินทางที่มันวิเศษของสปายวันนี้ครับ
อืม Miracle Journey อันนี้ทำไมถึงใช้ชื่ออัลบั้มว่าแบบเออ Miracle Journey มันเป็นยังไง
ครับ มันเป็นบทรวมบทเพลงสิบเพลงเนี่ยเป็นบันทึกการเดินทางของสปายในในเส้นทางดนตรีนะครับตั้งแต่จุดเริ่มต้นเลย เมื่อเกือบยี่สิบปีที่แล้วนะครับยี่สิบปีที่แล้วนะครับก็เริ่มเริ่มประกวดร้องเพลงเริ่มทำงานจนสุดท้ายเรามาได้ได้ตำแหน่งจาก Golden Song นะครับเราก็เลยคิดว่า เรื่องราวตั้งแต่ต้นจนถึงตอนนี้ก็เป็นเรื่องที่ หยิบจับมาเล่าให้กับผู้ฟังได้ฟังมันก็น่าจะเป็นอะไรที่สนุกดีนะครับ
อืม มันจากความฝันจนแบบวันนี้มันเป็นความจริงแล้วเรา
ครับ
รู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกดีใจมากๆครับวันนี้คือไม่ไม่คิดไม่ฝันว่าว่าจะมีวันนี้ที่แบบ ทั้ง ทุกๆคนที่ทั้งเป็นผู้สนับสนุนแล้วก็ คนที่ที่รักเราอะครับ มามาเจอ มาแค่มาแสดงความดีจริงๆแค่มาให้ให้เห็นกันก็ก็ดีใจมากๆแล้วแต่ว่าหลายๆคนก็ มา ทั้งอุดหนุนทั้งมา สนับสนุนมาเอาดอกไม้มาให้เอาขนมมาช่วย นะครับพี่เปิดก็มาช่วยเป็นพิธีกรคือ คือ <laughs> คือ <coughs> มันเป็นการเดินทางที่ มันยาวนานนะครับ แล้วก็ วันนี้เราได้เห็นแล้วว่าเรา เรา มีคนที่รักเราอยู่
อืมมีคนความรักเราเยอะมากรู้สึกยังไงบ้างครับพี่
ขอบคุณครับ ขอบคุณมากๆครับ นะครับอยากให้ทุกคน อยากให้ทุกคนมีความสุขกับงานที่สไปเดทำ
ค่ะ
โอเคซับก่อนซับก่อน เห็นสปายบอกว่าเอ่ออัลบั้มเนี้ยค่ะ มันมีการร้องแบบที่เน้นคนรุ่นใหม่ด้วย
ครับ <coughs> ใช่ครับ
อะอยากให้เล่าให้ฟังหน่อยว่า มันเน้นตรงไหน
ครับ
แล้วคนรุ่นใหม่จะรู้สึกชอบกับอัลบั้มนี้ยังไงบ้าง
ครับคือตลอดเวลาที่ ที่ทำงานในในแวดวงของดนตรีมานะครับก็เราจะได้เจอกับศิลปินที่เป็นต้นฉบับเนาะศิลปินที่เป็นระดับตำนานคือสปายโชคดีมากที่ ได้อยู่กับอาต้อยเศรษฐาศิระฉายาได้อยู่กับคุณอาชรินทร์นันทนาครนะครับแล้วก็รู้สึกว่า บทเพลงของทุกท่านเนี่ยมันมีคุณค่ามาก แล้วก็รู้สึกว่าถ้าเราจะทำยังไงที่จะ นำเพลงเหล่านี้นำพามาจนถึงคนรุ่นใหม่ให้ได้นะครับอย่างน้อยๆอาจจะไม่ได้เด็กๆมากน้องๆที่แบบว่าเรียนอยู่ประถมมัธยมอาจจะอาจจะยากแต่ว่าอย่างน้อยๆเราลดอายุของผู้ฟังลงมาได้ไหมจากเพลงเหล่านี้เป็นเพลงของคนอายุหกสิบ นะฮะเจ็ดสิบเราลดลงมาเหลือสามสิบห้าได้ไหมรุ่นเราฟังได้ไหมนะครับ แล้วก็เราก็ทำการทดลองจนถึงขนาดว่าไปเรียนปริญญาโทเพื่อเพื่อหาคำตอบเรื่องนี้เลยนะครับแล้วก็ คิดว่า เราต้องเอาเพลงเหล่านี้มาเรียบเรียงใหม่ด้วยดนตรีที่ทันสมัยที่ร่วมสมัยแล้วก็ไม่ทิ้งของเดิมนะครับเพื่อให้เพลงเนี่ยยังอยู่ได้กับทุกคนที่เคยฟังด้วยแล้วก็คนใหม่ที่จะมาเข้ามาฟังเพลงเหล่านี้นะครับยังไงก็ก็ต้องขอฝากอยากให้ลองเปิดใจเข้ามาฟังนะครับคือเดี๋ยวนี้เพลงต่างๆเนี่ยผมมองว่ามันไม่ได้มี ไม่ได้มีกำหนดแล้วว่าเพลงเหล่านี้เป็นเพลงของคนอายุเท่านี้เพลงเหล่าเพลงลูกกรุงเป็นเพลงของคนผู้ใหญ่ไม่ได้มีกำหนดแหละเพราะฉะนั้นลองฟังก่อนครับลองเปิดใจฟังอัลบั้มของสปายกันก่อนครับ นะครับ
การร่วมงานกับโปรดิวเซอร์ทั้งห้าคนมี
ครับ
ลองเล่านิดนึง
อ๋อสำหรับอัลบั้มนี้นะครับ สักทีสปาย ภาสกร The Miracle Journey นะครับก็ใช้ โปรดิวเซอร์นะครับที่มาช่วยเรียบเรียงเสียงประสานให้ทั้งหมดห้าคนด้วยกันนะครับรวบรวมบทเพลงสิบเพลงที่อยู่ในความทรงจำของทุกท่านนะครับแล้วก็ บันทึกเสียงสดโดยนักดนตรีกว่าสามสิบชีวิตนะครับก็ เป็นเป็นงานที่สปายตั้งใจทำมากๆแล้วก็อยากจะฝาก พี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนะครับช่วยประชาสัมพันธ์นะครับและอยากให้ทุกคนได้ลองฟังนะครับแล้วจะ เห็นความงามของภาษาไทยของเพลงไทยที่ที่ควรจะ นำมา ส่งต่อไปในอนาคตเรื่อยๆให้กับคนรุ่นใหม่ของคนไทยได้ฟังเพลงที่ดีๆแบบนี้ครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากครับครับ